สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณบอลนี
สวัสดีครับคุณหนิง สวัสดีครับคุณหนิงด้วยนะค่รับ วันนี้นะครับ คุณหนิงเรามาที่ไหนกันอีกเนี่ยวันนี้
มากันที่ไหนเรามาจากนี้เลยค่ะกรุงธนบุรีซอย6
กรุงธนบุรีซอย 6มากิน่ข้าวเหรอ
ใช ไม่ใช่นี่ไงเราพาคุณผู้ชมมาดู
ดูอะไรดูอะไรอีกวันนี้
มาดูอะไรวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับอาชีพแปลกๆใหม่ๆอีกไง
เกี่ยวอาชีพอะไรเรายังไม่บอกนะครับ
เออ
ว่าเป็นยังไง
คือ Doller นั่นเอง
Doller นะครับ
Doller คืออะไร
Doller คืออ๋อ
คืออะไร
แกกับมันเป็นตุ๊กตาชื่อมันก็บอกแล้วว่า Doller
นี่
Doller ใช่ครับ
อ่า
Doller นะครับเป็นเกี่ยวกับ
<laughs> นี่จะสอนภาษาอังกฤษอยู่เนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ ต้องออกเสียงให้ถูกนะครับว่า Doller
อ่า
แต่ว่าวันนี้นะครับเราลืมคอนเซ็ปต์รายการเราเนี่
เราก็นี่ไงคุณผู้ชมมาพบกับเราสองคนกับรายการ
ย
Let's go เนี่ยรายการที่จะตลอดไปทุกทิศ
เที่ยวไปทุกที่ในกรุงเท
ในกรุงเทพ
พแน่
อย่างที่เราพูดไปแล้วนะว่าเราจะพามาดูตุ๊กตา Doller จะเป็นอย่างไรเราก็ต้องไปคุยกับเขาก่อน
เป็นยังไง เราไปหาเจ้าของบ้านกันดีกว่าคุณหนิง
ใช่บอลพาไปเลยต้องกดออน
มาไปเลย วันนี้ต้องร้อนหน่อยนะ
ร้อนหน่อยเหรอ
ร้อนหน่อยไม่ต้องกดออดนะครับคุณผู้ชม
เปิดไปแล้ว
มาเขาเปิดต้อนรับมันก็จะรู้ว่าเรามา ไปตามผมมาเลย
เขารู้ไหมว่าเราจะมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกครั้งกับพวกเราทีมงาน Let's go ในวันนี้นะครับเรายกทีมกันมาอยู่ที่ Doller แห่งนี้ ที่ Doller แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งผลิตตุ๊กตาหน้าเหมือนคน ที่กำลังเป็นที่นิยมของคนทุกเพศทุกวัยกัน เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราไปพบเจอกับเจ้าของกันก่อนเลยดีกว่า เพราะเราได้ยินมาว่าพี่เจ้าของนั้น เขาจะแสดงทุกขั้นตอนของการผลิตตุ๊กตา Doller นี้ให้เราได้รับชมกัน เราได้ตามไปเลยดีกว่าครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับบอลกับหนิงก็ได้อยู่กับเจ้าของบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อธรทัศน์มณีเนตรนะครับชื่อเล่นตูนนะครับ
ค่ะพี่ตูนนะคะ อยากทราบว่าพี่ตูนมีไอเดียยังไงมีความคิดริเริ่มยังไงถึงได้ทำอันนี้อะคะ
คือมันเริ่มเมื่อก่อนเนี้ยผมชอบวาดการ์ตูนล้อให้เพื่อนวาดเล่นๆนะครับ
อ๋อค่ะ
วาดให้เพื่อนเสร็จแล้วก็แบบเพื่อนก็จะชอบกันชอบเอ้ยวาดได้อย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้
อ๋อ น
อื
ครา
ี่
ม
วนี้พอมาโตโตมาจนเริ่มทำงานก็ไปทำงานในบริษัทของเล่น
ค่ะ ค่ะ
ผมชอบของเล่นพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
แบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับชอบแล้วก็มีสะสมมันด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่แต่ตอนไปทำงานของเล่นที่เป็นพวกของเล่นเด็กของเล่นไม้อะไรอย่างนี้
อ๋อของเล่นไม้ประเภทไม้
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็พอทำไปทำมามันก็เริ่มรู้สึกว่าอยากทำของเล่นแบบอื่นก็เลยมีไอเดียนึกถึงตอนที่เราสเก็ต
ค่ะ
วาดรูปล้อให้เพื่อนอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้าสมมติมันออกมาเป็นสามมิติมันจะเป็นยังไง
ค่ะ อ
ก็เลยืเริ่มจากตรงนั้นนะครับเริ่มลอง
ม
ริเริ่มมาจากล้อเลียนเพื่อนก่อน
อ่าฮะ
อ่า
ล้อเลียนเพื่อนปุ๊บเฮ้ยเกิดไอเดียเจ๋งขึ้นมา
วาดการ์ตูนล้อเลียน
แล้วก็ไปทำ
อ่า
นี่
โรงงานที่โรงงานของเล่นอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอะคะ
ก็คือเริ่มตอนแรก
ต้องหายังไงก่อนไหมคะ
มีบล็อกมีแม่พิมพ์ไหมอ่ะพี่
มันก็มีแม่พิมพ์ครับมีแม่พิมพ์
อ๋อมีแม่พิมพ์ด้วยนะครับ
ตอนแรกก็เริ่มมาจาก ลองเอาไม้มาตัดเล่นดูก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช้ไม้
แต่ว่าตอนทำไม้มันยากมันยากคือมัน free form ไม่ค่อยได้ก็เลยต้องไปหาวัสดุอื่นสุดท้ายก็มาจบที่เรซิน
อือหือ อืม
เรซิน
เรซิน
กว่าจะมาเป็นอันเนี้ยได้กว่าจะจบที่อุปกรณ์พวกเนี้ยใช้เวลาค้นคว้าหานานไหมคะ
ประมาณก็เกือบเกือบปีครับประมาณ6-7 เดือน
6-7 เดือน
6-7 เดือน
กว่าจะประสบความสำเร็จที่เราจะหาพวก
ทำตัวอะไรตัวแรกเลยอะคะทำตัวเองปะคะหรือว่ายังไง
ทำตัวเพื่อนครับทำตัวเพื่อนให้เพื่อนไปดูว่าชอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ทำเพื่อ แล้ว
จะล้อเลียนเพื่อนไง
ว่าเขาจะรู้สึกยังไงตอนได้
อ๋อแล้วขนาดเท่านี้เลยปะคะตอน
ขนาดเล็กตอนนั้นมันจะขนาดเท่าประมาณตัวเนี้ยครับคือตัวผู้ใหญ่เนี่ยจะตัวเท่าเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจอยมันจะไม่แข็งแรงมันจะเป็นแม่เหล็กก็คือเหมือนทำไอ้6 เดือนที่ผมบอกว่าทำไปอ่ะ
ค่ะ
มันก็ ทำเสร็จแล้วก็เริ่มขายแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยดีคือเหมือนกับว่ามันหลุดง่ายมันตกง่ายยืนไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องมาพัฒนาจนมาเป็นแบบนี้
อืม
แล้วนี่ก็พี่ได้ขายหน้าร้านไหมครับหรือว่ายังไง
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านเลยครับก็ ขายใน Facebook เพราะว่าตอนนี้
อ๋อ
มันเป็น handmade ทุกชิ้นก็เลย
ทำยาก
ทำยากหน่อย
ทำยาก
ทำยาก
แต่ละเดือนเนี่ยครับพี่ได้รับงานแต่ละชิ้นเยอะไหมครับ
ก็ถ้าเฉลี่ยแบบทั่วไปก็มันก็เดือนละ30-40ตัวประมาณเนี้ยครับ
สาม
อืมทำทุกวันเลยปะคะ
ตัว
ทำทุกวันก็ไม่บางทีมันก็ทุกวันบางทีก็ไม่ทุกวัน
ไม่มีวันหยุด
ตัวหนึ่งมันเสร็จในวันหนึ่งได้เลยปะคะตัวหนึ่ง
ถ้าเอาขั้นตอนจริงๆมันไม่ได้ครับมันต้องอย่างน้อยสัก2-3
ใช้เวลา
วันเพราะว่ามันก็มีขั้นตอนหลายอย่างคือเราต้องทำแบบให้ลูกค้าก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วเราต้องหล่อชิ้นงานขัดชิ้นงานทำสีอะไรเงี้ยแต่ว่าค่าเฉลี่ยของมันก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณตัวสองตัวประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม
แล้วรับแบบว่ารับจำนวนจำกัดไหมครับแต่ละเดือนนี่เรารับตั้งไว้สมมติว่าเดือนนี้ตั้งไว้15ตัวเดือนนี้ตั้งไว้30ตัวไหมครับ
ก็มีครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีปัญหาตรงที่เปิดใหม่ๆแล้วคนเขาสนใจเยอะ
ค่ะ เยอะเพราะเป็นหนึ่งก็สนใจอย่างนี้มันน่ารักดี
แล้ว สั่งมา แล้วเราทำไม่ทัน แล้วตอนแรกคิดไม่คิดว่าคนจะสนใจเยอะก็เลยบอกเขาไปว่า7 วันเสร็จครับ
อ๋อ
7 วันเสร็จนะครับ
เสร็จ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 
เรียบร้อยเลย <laughs> ก็เรียบร้อยเลยก็
แล้ว มีปัญหาไหมคะ
มีครับก็มีโดนลูกค้าต่อว่าเยอะเพราะว่ามันสุดท้ายมันทำไม่ทันจริงๆ
แล้วก็
ก็ตอนหลังก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบ 1 เดือนเสร็จนะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋
แต่
อ๋อ
อ
ว่าจริงๆถ้าเสร็จก่อนเราก็จะส่งก่อน
อืม
ครับ
หนึ่งเดือนเสร็จ นะ
ก็เลยบอกเขาไปก่อนว่าเดือนนึงนะ
หนึ่งเดือนเสร็จบอกไว้เขาไว้ก่อน
ใช่ครับจะได้ไม่ต้อง
อืม แล้วขนาดเออ
แล้วอย่างนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับราคาเท่าไหร่
1,500 บาท
1,500 บาท
1,500 บาท
ถ้วน
ถ้วนเลย
ถ้ามาจากรายการเรานะคุณหนิง
ก็
พี่เขาบอกว่าเอาไปเลยครับ
1,499 บาท
1,499 บาทนะครับไม่ต้องต่อนะครับ
<laughs>
Facebook เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับเดี๋ยวพี่เขาจะบอกนะครับไม่ต้องต่อนะครับ1,499 บาทนะครับคุณผู้ชมสามารถสั่งได้นะครับนะ
อันนี้จะยากตรงไหนบ้างอะคะพี่
ก็ ยากตรงไหน
หรือว่าชินแล้ว
มันยากตรง คือบางคือไอชิ้นงานที่ผมหล่อไว้อะมันจะเป็นแค่
ค่ะ
standard นะครับ คือเหมือนอย่าง ชุดผู้หญิงตัวเนี้ย
ค่ะ
เราก็หล่อไว้แค่เสื้อ
ค่ะ
แต่ว่ากระเป๋าเราก็ต้องมาทำเพิ่ม
เสื้อผ้านี่ตามแบบเราหรือว่า
ใช่ตามแบบที่ลูกค้าส่งมา
เสื้อผ้าแบบที่ลูกค้า
แบบที่เขาต้องการเลยอย่างสมมติว่าจะสั่งชุดนี้ผมก็จะทำชุดนี้ให้อย่างนี้
อ๋อนี่ อ่ะ โอ้มัน
โอ้โห
งั้นมันก็ต้องละเอียดมากเลยอะสิคะ
ละเอียดอ่อนหนึ่งละเอียดอ่อน
ใช่ถ้าใครสั่งเป็นผ้าลายดอกมานี่ก็ต้องวาดกันโอ้โห
โอ้โห
ก็
จะแพงขึ้นไงแพงขึ้น
<laughs> ก็คิดเท่าเดิมครับ
เท่าเดิม
อ๋อเท่าเดิมอ๋อผมคิดว่าแพงขึ้น
เอาไม่มีแพงกว่านี้อะไรเท่า
ถ้าแพงกว่านี้มันจะเป็นพวกมีอ c เซสซอรี่ครับมีกระเป๋ามี
อ๋อ
สัตว์เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ก็คือ
ถ้าอย่างนี้ก็1,500 บาท
1,500 บาทอ่า
1,500 อันนี้เป็นไม้หรือว่าเป็น
เป็นเรซินครับ
เรซินหมดเลยเหรอคะอ๋อ
เรซินแล้วมันก็จะขยับได้ที่แขน
ไหนอย่างนี้เหรอคะ
คือเวลาเราส่งให้ลูกค้าเราจะ
ขยับอะไรได้บ้างเอ่ย
คือจริงๆผมชอบของเล่นไงผมก็เลยพยายามจะทำตุ๊กตาให้มันเหมือนของเล่นคือเหมือนเวลาได้ไปแล้วเรามีประกอบนิดนึง
สามารถจับได้
จริงๆผมจะแยกชิ้นให้เขาครับ
ให้เขาไปประกอบเอง
ให้ประกอบเองก็คือ
แล้วไม่ยากใช่ไหมคะตอนประกอบ
ก็มันก็ลองหยิบขึ้นมาดึงออก
อ่ะพี่ลองทำให้หนูดูดีกว่า
มันก็เหมือนลักษณะแขนก็จะไปอย่างนี้
อ๋อ
ถอดไปอย่างนี้
ง่ายๆอย่างนี้เลย
อย่างนี้
นี่สามารถถอดได้
นี่ครับประมาณนี้ อันนี้คือแยกกันเป็นชิ้นแล้วก็ไปประกอบเหมือนเราต่อเลโก้อะไรแบบนี้ครับ
นี่ อ๋อ
แล้วนี้จะโดนน้ำได้ไหมครับ
โดนได้ครับไม่มีปัญหา
อ๋อโดนได้หมดทุกอย่างนะครับทำความสะอาดอะไรได้หมดนะ
ยกเว้นตกครับ
ยกเว้นตก
เดี๋ยว มีแตกเหรอคะ
มีสิครับ
มี <laughs> ต้องแตกเลยเหรอคะ
ต้องแตกครับคุณหญิงถ้ามันไม่ มันเป็น
ตัวนี้เสร็จยังตัวนี้
เป็นเรซินเป็น
เรซินนะครับมัน
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ถ้าตกปุ๊บแตกนะครับทำความสะอาดได้นะครับนี่ถอดประกอบได้ด้วยเหมือนตัว
ทำความสะอาดได้
ของเล่นชนิดหนึ่งนะครับที่
ใช่
เรารู้จักกันตอนเด็กๆนะครับ
นะเดี๋ยวเราลองประกอบสิ
ไหนคุณหญิงให้คุณหญิงลองประกอบกันดีกว่าครับ
ไม่
ดันเข้าไปเลยลูกดันให้มันดัน
ดันให้สุดครับคุณหญิงดันให้สุดๆครับดันให้สุดครับ
นะ โอ้โห
สวัสดีครับคุณหญิง
<laughs> เฮ้ยมันไม่ได้เนาะ
มัน เราให้มันดันให้ดัน
นี่มันดังปั๊บ
หนูไม่กล้าหนูกลัวของเขาพังแล้วมือนี่คือเป็นอย่างนี้ทั้งหมดหรือว่าต้องถืออะไรอีกไหมคะอันนี้เสร็จยัง
แก ใช่ ก็ไม่ นี่เสร็จแล้ว
คุณหญิงเห็นเป็นอะไรครับนี่ก็คือเป็น
อ๋อ ไม่เผื่อเขาจะถือไม้ไหมถืออะไรมาเห็นไหม
โอ
ก็บางคนก็
ลักษณะ
้
จะมีให้ถือกระเป๋า
เออลักษณะมันเหมือนถือไง
คุณหญิงนี่ถามแปลกนะครับมือเป็นอย่างนี้เหรอครับ
อะ
ก็
อ้าว
พี่เขายังหัวเราะเลยอะ
ไม่ใช
มือเขาเป็นอย่างนี้อะ
่ แกเขาอ้าวเขาถืออะไรได้ใช่ไหมคะ
ถามแปลกๆอะ
ก็บางคนก็จะให้ถือดอกไม้ถือ
พี่ เอ
อ๋
กระเป๋า
อ
อ
ถืออะไรอย่างนี้ก็ว่ากัน
หน้านี่ก็ต้องโอ้โหหน้านี่วาดแบบใช้อะไรวาดอะคะหน้า
ใช้สี
ใช้สีครับคุณหนิงถามคุณนี้คุณหนิงถามมาแล้วแปลกๆอีกแล้วครับคุณผู้ชม รู้สึกว่าจะนอนน้อย
รู้แล้ว
ใช้สีพ่นนี่แหละครับสีพ่น
อ๋อไม่ใช่แกดูสิเขาวาดมีดัดฟันด้วยนะ
เอ อ อื
เอ
ม
อ รายละเอียดเขาเยอะนะ
ใช่ครับคุณหนิงวันนี้ผมว่าคุณหนิงเขารู้สึกว่าจะนอนน้อยหรือยังไงผมไม่รู้นะครับ
นอนน้อยหนิงว่านะเดี๋ยวช่วงหน้านะ
ถาม แปลกกันนะครับว่าอันนี้เขาใช้อะไรวาดครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคุณหนิงไม่มีทางรู้เลยนะครับ
ฉันว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะ
วิธีการทำ
จะได้ไม่ต้องถามแล้วจะได้
จะได้ไม่ต้องถามแล้วพี่เขาก็ถามไปถามกันมาคุณหนิงก็ถาม
ให้หนิงทำด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
จะยากไหม
ให้ คุณหนิงทำนะครับเพราะคุณหนิงเขาไม่รู้อะไรเมื่อกี้มือหรือเปล่าครับเมื่อกี้ผมก็เห็นอยู่ว่าก็เป็นมือ
เออ ไม่ใช่เห็นไหมว่ามันถืออะไรได้อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเป็นมือนะครับเป็นมือ
อาจจะถือไม้เรียวก็ได้ป่ะเออ
ไว้ฟาดนะครับไว้
อาจจะห้อย Hermès Chanel อะไรก็ได้ช่วงหน้าดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะ
ช่วงหน้าดีกว่า
อืม
เราไปเรียนรู้วิธีการทำกันนะครับ
ใช่
ว่ามันจะยากเย็นขนาดไหนงั้นตามมากับหนิงไปเลยดีกว่าช่วงหน้าครับคุณผู้ชม
ไป นี่คุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราเข้ามาสู่กระบวนการที่จะเริ่มผลิตเริ่มทำกันแล้ว
เริ่มทำขั้นตอนแรกทำอะไรครับพี่
ก็สเก็ตแบบก่อนครับ
นี่สเก็ตแบบนี้
สเก็ตแบบ
ก็สเก็ตมือแบบนี้
สเก็ตมือ
สเก็ตมือ ก็สเก็ตหน้าลูกค้า
เอาแค่หน้าใช่ไหมคะ
สเก็ตมือ
สเก็ตมือหนิงต้องใช้ปากกานะครับ อย่าถามนะครับคุณหนิงว่าใช้สีอะไรหรือใช้อะไรทาเขาใช้ปากกาสเก็ตครับ
ฉันทำอะไรผิดเขาอาจจะใช้ผู้กันจีนก็ได้ปะแก
ใช้ปากกาได้ครับได้ครับได้ครับ
เออ ใช่ไหมพี่เราเก่งอ่ะเราใช้ผู้กันจีนก็ได้อ่ะ
เถียงตลอด
ออกแบบเสร็จแล้วก็สแกนเข้ามา
เอาแบบเสร็จแล้วสแกนเข้ามาวาดในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพเรามาจับตรงนี้
อืม ได้เอาพี่คะแล้วก็คือเอาแค่หน้าแล้วตัวพี่ก็ไปวาดเอาเอง
ใช่ไปวาดเอาในนั้นครับ
ตามเสื้อผ้า
จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่ามันไม่จะได้ไม่ต้องวาดซ้ำสองที
ลูกค้า อืมใช้เวลานานไหมคะตรงนี้
เราก็วาดแค่หน้าไป ก็ไม่นานมากครับ
แล้วก็ส่งแบบให้ลูกค้าดูว่า
ส่งแบบให้ลูกค้าดู
ถูกใจไหมอะไรไหมต้องการอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
ใช่ถ้าเขาต้องการอะไรเพิ่มเขาจะแก้กลับมาว่าอยากได้นั้นเพิ่มอันนี้เพิ่มตรงนี้ยังไม่เหมือน อะไรเงี้ย
อ
ส่วนืมากลูกค้ามีทุกวัยใช่ไหม
ม
มีทุกวัยก็เกือบทุกวัยครับเกือบทุกวัย
พ่อแม่ก็อาจจะสั่งให้ลูกไง
ใช่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัยเรามากกว่า
อืม เออ
อ๋อวัยเรามากกว่า
วัยเราเท่าไหร่อะคะ35เหรอคะพี่หรือไง
วัยเรา
วัยเรา
สัก20กว่าๆ
แต่ถ้าคุณหญิงถามว่าวัย
อ๋อ
25
ทารกอาจจะโดนก็ได้นะครับแต่ไม่มีวัย
ทารกเล่น Facebook ได้ไหมเอางี้ทารกเล่น Facebook ได้ไหม
ก็พ่อแม่ไงอยากให้ลูกเก็บไว้วัย
ประมาณเล่นได้
อันนี้ก็ยากนะ
ทารกกัน พี่ก็บอกแล้วนะครับว่ามีได้ทุกวัยทารกก็มีหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพจไว้ทิ้งท้ายนะครับว่าเพจพี่เขาอะไรนะครับ
อืม ได้
แล้วขั้นตอนนี้เสร็จแล้วพี่ครับเราจะไปขั้นตอนไหน
ยังไงต่อคะ
พอขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ไปหล่อชิ้นงาน
ต่อครับ
หล่อเรซิน
ไป
หล่อเรซินนะครับ
อืม
ครับแต่ หล่อเรซินแล้วก็มานั่งขัดต่อตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหล่อขั้นตอนต่อไปดีกว่า
ขั้นตอนต่อไป ค่ะ
อันนี้คือชิ้นงานที่เพิ่งหล่อเสร็จ
อ๋ออันนี้หล่อไว้แล้ว
มันก็จะออกมาเป็นใสๆอย่างนี้
อ๋อจะออกมาเป็นใสๆอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับพี่
ใสๆอย่างนี้เลยครับแล้วมันก็จะมีพวกที่ยังไม่ค่อยเนียบ
โอ้
ก็จะเป็น
ขุย
เนี่ยเป็นขุยๆเป็นขี้ๆพวกเนี้ยเราก็ต้องเอามาขัดออก ขัดออกให้มันเรียบขึ้น
ใช้อะไรขัดคะ
ก็ใช้กระดาษทรายทั่วไปอะครับที่ขัดก็ขัดมือเอาทั่วไปครับก็ขัด
น่ะ
อ๋อ
ขัดขัดแบบขัดใช่จนมันเรียบ
ขัดไปเรื่อยๆนะครับ มีแบบที่เสร็จแล้วหรือยังครับพี่ที่เราได้ขัดไว้แล้ว
อ่า ลืมเอามาวางไว้
อันนี้พังหรือเปล่าคะหรือว่าไง
อันนี้ตรงเนี้ยอย่างพวกนี้หล่อไม่เต็มมาก็ใช้สีโป๊
อ๋อ
รถยนต์นะครับ เอามาอุดแล้วก็ขัดให้มันเรียบ
ผมนึกว่าเขาท้อง ผมนึกว่า
<laughs>
อันนี้ผมนึกว่าเขาท้อง
ใช่จน
อันนี้คือใช้ได้ก็
อันนี้ใช้ได้
ใช้ได้
แก้นิดหน่อย
หมด ใช้ได้หมดแต่ว่ามันต้องมีแก้นิดๆหน่อยๆอย่างอันนี้ก็หล่อรองเท้าอันนี้ไม่ได้ใช้เรซินหล่ออันนี้ใช้สีโป๊หล่อ
อ๋อสวยมากเลย
แต่อันนี้อาจจะไม่ต้องขัดแล้ว
อ๋อมาเนียนแล้วนะครับ
ขัดนิดเดียว
อันนี้ใช้สีโป๊นะครับใช้สีโป๊นะครับคุณผู้ชมสีรถยนต์ใช่ไหมครับพี่
สีโป๊รถยนต์ที่
สีโป๊รถยนต์นะครับ
โป๊กันชนรถยนต์นะครับ
Let's go Knowledge ความรู้ในวันนี้นะครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสีที่ไม่ใช่สีตกแต่ง หรือก็คือสีโป๊นั่นเอง สีโป๊นะครับถึงจะมีชื่อคำว่าสีอยู่ แต่หน้าที่หลักของมันไม่ใช่ไว้สำหรับการตกแต่ง แต่เป็นสิ่งที่ใช้สำหรับการขัดผิววัตถุครับ โดยเรานะครับจะใช้สีโป๊นี้ขัดผิวที่ไม่เรียบ ให้มีความเรียบสวย นิยมที่จะใช้กับผิวของรถยนต์เป็นส่วนใหญ่ครับ
ขั้นตอนต่อไปจะไปทำสีครับขัดเสร็จแล้วไปพ่นสี
อ๋อพ่นสี
อืมไปดูดีกว่า
ไปดูดีกว่านะครับว่าเขาจะพ่นสีขั้นตอนนี้เสร็จแล้วสเก็ตรูปขั้นตอนที่หนึ่งสเก็ตรูปเสร็จปุ๊บ
หล่อเรซิน
หล่อเรซินแล้วก็ไม่ได้อย่างนี้เอามาขัดเก็บรายละเอียดนิดนึงถ้าสีไม่เต็มเขาใช้สีรถยนต์โป๊กไปเพื่อให้มัน
แล้วก็มาขัด
ให้มันเป็นเนื้อ
เนียน
อืม
เดียวกันใช่
เป็นเนื้อเดียวกันแล้ววิธีต่อไปนะครับคุณผู้ชมเราจะพาไปดูการพ่นใช่ไหมครับคุณพี่พ่น
อืม
ครับพ่นสีทำสี
สี
ทำสี
ให้เหมือนจริงว่ามีวิธียังไงบ้างเดี๋ยวตามบอลกับหนิงไปกับแล้วก็กับพี่เขานะครับพี่ตูน
ไปค่ะ
ไปครับพี่ตูนเราไปดีกว่าโอ้ยลุกไปขึ้นแล้วครับโอ้ย นี่ยังไม่ทันแก่เลยนะครับคุณผู้ชม
ใครแก่เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพ่นสีแล้วครับคุณหนิง
อ่า
เดี๋ยวเราให้พี่เขาทำดีกว่า
ได
ก็อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่กำลังจะพ่นนะครับ
้
อันนี้คือพ่นเสร็จแล้วไหมครับหรือว่า
อันนี้คือจริงๆผมจะให้มันเป็นสีชมพูอ่อนกว่านี้
ต้องย้ำนะครับหรือว่า
อ้าว
ต้องพ่นสีอื่นทับลงไป
อ๋อ
ก็เดี๋ยวลองพ่นให้ดูก็
ครับเดี๋ยวให้พี่เขาลองพ่นให้ดูดีกว่าครับ
อ่าได้ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อให้มันอ่อนขึ้นใช่ไหมครับพี่อย่างนี้
ให้มันอ่อนขึ้นหน่อยนึง
อืม
พ่นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ บางๆใช่ไหมครับพี่
บางๆครับบางๆ
เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วครับแล้วพี่จะไปทำขั้นตอนไหนต่อครับ
แหม
จะไปติดจอยครับ
ติดจอยติดจอยติด
ติดจอยคืออะไร
จอ
จอย
คะ
ยตามข้อ
ตามข้อพับอะไรอย่างนี้อ๋อเดี๋ยวเราให้พี่เขาไปดูการติดจอยดีกว่าครับเพราะในห้องลับของเขานะครับเย็นมากนะครับผมไม่สามารถทนกับความเย็นอันนี้ได้นะครับ
อ๋อ
เย็นจริงโอเคครับเดี๋ยวตามผมกับหนิงแล้วก็พี่ตูนไปดีกว่าครับไปติดจอยกัน
โอเคครับ
แก
ครับตามมาครับ
ห้องลับไงไป
ครับคุณหนิง
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่ขั้นตอนวิธีการติดจอยครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับพี่เขาก็จะพาเราเดินวนอยู่ในบ้านของเขานะครับ
แน่ <laughs>
นะครับเรามาดูวิธีการติดจอยกันดีกว่าครับว่าจะยากขนาดไหนนะครับเริ่มมาเลยครับคุณพี่
ยังไงคะ
ก็
เริ่มเลยค่ะ
จอยมันก็จะมีตัวผู้กับตัวเมีย
ค่ะ
ตัวเมีย
อย่างนี้นะครับวิธีการติดจอยก็เราจะใช้กาว
ตัวผู้ตัวเมีย
อีพ็อกซี่เพื่อความแข็งแรงกันให้มันแข็ง
อันนี้เป็นอะไรนะคะเมื่อกี้คนเสียงดังอะ
เป็นตัวทำแข็งเป็นตัวให้ทำให้กาวแข็ง
เออ เออมันมีเหตุผลเว้ยว่าทำไมต้องใส่สองอัน
แม่
มันเป็นพวกกาวติดเหล็กติดอะไรเงี้ยครับมันจะ
อือหือ
คุณหนิงเห็นกาวไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม
ได้แข็งแรงทนทาน อย่างเมื่อกี้ไปดูทำสีเสร็จออกมามันก็จะเป็นลักษณะ
มัน
แบบนี้
อ่า
นี้ เวลาติดจอยเราก็
มีตัวหนีบตัวหนึ่ง
ตัวหนีบตัวนึงเราก็ทากาวลงไป
กาวนี้มีอันตรายไหมครับพี่
ก็ถ้ากินเข้าไปก็ตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ดีค่ะพี่หนูชอบแบบเนี้ยแหละค่ะมันใช่อ่ะ
อ๋อชอบวิธีทำจอยเหรอ
เออ
คืออันนี้ก็จะเนี่ยมันก็จะติดลักษณะเนี่ย
<laughs> อันนี้คือตัว
แล้วเราก็ต้องเช
อืม็
ดกาวออกไปอันนี้ตัวผู้
ตัวผู้
ถ้าตัวเมียติดไปก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ดันเข้าไป
อันนี้ตัวอุ้ยชิบ ค่ะ แล้วพอติดเสร็จเราก็ต้องมาลงรายละเอียด
ใช่เราก็ต้องมาเพ้นต่อแล้ว
วาดอ่ะพี่เพ้นอะไรยังไงได้บ้างคะ
อ๋อแป๊บนึงครับคุณหญิงผมลืมถามครับนี่ใช้เวลากี่นาทีครับที่จะรอ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ก็ปล่อยไปเลย
ครับก็ปล่อยไปเลย
เราสามารถใช้ไดร์เป่าผมได้ไหมครับว่า
ก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับ
ให้มัน ได้เหมือนกัน
แต่ยังไม่
แต่พี่ไม่ต้องเป่าอยู่แล้วปล่อยมันไปเลย
ใช่ก็ปล่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเพ้นไปทำอะไรอีก
เพื่อความแข็งแรง อ๋อ
อืม อ่ะยังไงต่อเราพี่เขาจะลงสี
ขั้นตอนการ
ลงสี
ทำสี ลงสีแล้วครับลงสีแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็อันนี้จะทำลงสี
อืม ต้องใจเย็นจัง
อันนี้มันอาจจะนานนิดนึง
ค่ะ
แต่ทางที่ดีเราอย่ารบกวนดีกว่าครับเพราะงานแต่ละชิ้นของเขานะครับต้องละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะว่าเป็นงาน handmade ที่ ดูแล้วรู้สึกว่าผม ว่าสุดยอดสุดยอด
แล้วก็มีบางคนอยากจะทำเป็นฉากด้วยก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้เหมือนกัน
มีเป็นฉากก็ได้
จักรยานก็มีครับ
จักรยานแต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่อันนี้
<laughs> แต่ไม่ใช่คันนี้
แต่นี่นะครับนี่ที่ ไหนครับไหนครับเดี๋ยวขอดูนี่หน่อยครับ
นี่
นี่ที่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามี
เป็นเป
ที่ accessory นะครับ
้ แล้วก็ขอดูเป็นฉากด้วย
accessory
นี่
นี่
เออขอ
เป็นมีเป้นะครับเหมือนที่พี่เขาบอกเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชม
อันนี้สายได้ด้วยนะหมาเนี่ยสุนัขอันเนี้ย
ทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างสามารถขยับเขยื้อนได้
นี่เลิศเลิศเลิศ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่
อันนี้เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะ ก็ลงไปเรื่อยๆทำไมพี่ไม่ใช้พู่กันอันใหญ่เลยคะมันจะได้ทีเดียวเลย
คืออันใหญ่มันดูดสีพวกนี้ไม่ค่อยได้
อ๋อ
ก็เลยต้องมา
นี่ครับพี่
อันนี้เป็นฉากใช่ไหม
เป็นฉาก
แบบคนจะสั่งทำเป็นฉากก็ได
คือเหมือ้น ลูกค้าเขามีรถคันเนี้ยครับ
อ๋อมีรถ
ค่ะ
ก็เลย
คันนี้จริงๆเลยครับโอ
ใช่ก็เลยต้องทำรถของเขาเป็นฉาก
้
อืม
ผมก็มีที่บ้านก็อย่างนี้เหมือนกันนะครับคันหนึ่ง รู้สึกว่านี่จะเป็น
อ๋อมันเปิดขึ้นมาได้แล้วก็ให
อ๋อมันเปิดออกได้ใช่ไหมครับ
้
ให้ตัวคนเข้าไปอยู่ข้างใน
ตุ๊กตาตั้งข้างใน นี่เพ้นเสร็จแล้วก็เป็นแบบ
ลักษณะแบบ
อย่างนี้
ลักษณะนี้แล้วที่เหลือก็
เดี๋ยวเหลือ หางม้า
หางม้า
แต่ว่านี่คนละตัวกัน
ก็เป็นคล้ายๆนี้แต่มันคนละสีกันเพราะมันคนละคนกัน
เขาอาจจะทำสีผม
อันนี้ก็ปล่อยไว้แห้งทิ้งไว้แห้งนะครับ
ใช่ทิ้งไว้แห้งแล้วเดี๋ยวก็มาเพ้นหน้าตาอีกที
อืม
จากขั้นตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บ
อันนี้ก็เสร็จแล้วที่เหลือก็แพ็คเตรียมส่ง
เรา เสร็จแล้ว นี่ถ้าเป็นเสร็จแล้วก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
หน้าตาอย่างนี้
อย่าบังหน้าสิคะบัง
เอาขอโทษครับขอโทษครับ ใบ รูปนี้มีเป้ด้วยเป็นไงครับนี่ครับแชวบให้ดูปึ๊บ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 
ขั้นตอนไหนยากที่สุดคะพี่ทั้งหมดที่ทำมา
ก็น่าจะเป็นพวกทำอ c เซสซอรี่เนี่ยครับ
อัศรีพวกกระเป๋า
พวกทำกระเป๋าพวกอะไรเพราะว่าบางทีเราไม่ได้มีชิ้นงานเตรียมไว้แล้วมันเป็นของที่บางที
อืม
เขามีของเขาเองคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็แบบเปิดมาดูอ๋ออย่างเป้ก็ต้องมาทำตามให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋ออ๋อ limited อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือแบบบางทีมันชิ้นมันเล็กๆเนี่ยอย่างกล้องอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ต้องมาทำให้เป็นกล้องโดยที่ชิ้นมันแค่เนี้ยมันก็ต้อง
อืม
ปั้นยากนิดนึง
โหละเอียดจัง
ความที่ผมบอกว่าความละเอียดอ่อนนี่มัน
รู้สึก
เป็นสิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชม
อยากอยาก
เพราะว่าถ้าคนเราก็ใจเย็นไม่ได้นี่มันไม่ได้นะงานพวกนี้ต้องใช้ความใจเย็นอย่าใจร้อนนะครับทำอะไรแล้วแต่นะครับอย่าใจร้อนครับอย่าใจร้อนจริงๆคุณหญิงอย่าใจร้อน
จริงจั ง จริงจัง
ต้องเนิ่มๆไปทำเรื่อยๆมีสมาธิในการทำนะใช่ไหมคุณหนิง ต่อไปเราก็ล้างผู้กัน
จริงจังเหลือเกิน
งานกัน
ล้างผู้กัน
แล้วกันนี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ต้องล้าง
แล้วแต่จะคิดครับ
ทำไมจิ้มลงไปในนี้เลยคะพี่
ก็ จิ้มเลยได้
อ่ะโอเค
โอเคครับคุณหนิง
วันนี้นะเราก็ได้รู้ขั้นตอนการทำตุ๊กตาหน้าเหมือนใช่ไหม
ตั้งแต่ขั้นแรกเลย
ใช่ใช่
ตุ๊กตาหน้าเหมือน
ตั้งแต่ขั้นแรก
ตั้งแต่ออกแบบ หล่อทั้งหลายแหละนะ
พ่น
พ่นสี
จนมาทำ
นี่
ติดจอย
นะ อ่า
เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับนะครับ
อืม ค่ะให้พี่ตูนฝากดีกว่าว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะจะติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างยังไงคะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ www.facebook.com นะครับ slash คำว่า
ค่ะ
Doller
ค่ะ
หรือ search คำว่า Doller ใน Facebook เลยก็ได้
ได้ก็จะขึ้นเลย
ใช่จะขึ้นเลย Doller
อื
นะครับ
ม
หรือถ้าไม่งั้นก็โทรหาผมเลยก็ได้ที่เบอร์
ได้ค่ะเบอร์อะไรคะ
089
089นะครับ
138
138นะครับ
9246 ครับ
9246นะครับโทรได้ครับโทรได้ครับโทรเฉพาะงานนะครับเรื่องอื่นอย่าโทรนะครับ จะไปโดนคนที่บ้าน
มีเวลารับงานไหมคะมีเวลารับงานไหม
ก็ไม่ก็
ได้หมด
ได้หมดนะครับก็โทรมาได้
โทรมาได้24ชั่วโมงนะครับ
24 ชั่วโมง
สัก 22 ชั่วโมงพอ
อ๋อ 22ชั่วโมงพี่เขาขอหลับขอนอนหน่อยนะครับ
<laughs> ไม่นอน2 ชั่วโมงเองนะ
นอน6ชั่วโมงเองเพราะว่างานเขารีบงานเขาเยอะ
อืม
ร้านนี้เขาดีจริงขอบคุณพี่ตูนนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้กับผมสองคนนะครับคุณหนิงเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้างคุณหนิง
ขอบคุณค่ะ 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 ได้ อืมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก
ได้ไป
ไปตามผมมาเลยครับ ครับคุณหนิงวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้คุณหนิง
นี่ ก็ได้มาเรียนรู้ศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะ
โอ้โห
แน่
ถือว่ามันก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับอยู่ที่การเรียนรู้นะครับว่า
ใช่
วิธีขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายที่พี่เขาลง่สีอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ความอดทน
ใช พี่เขาอาจจะประยุกต์หลายๆอย่างมากว่าจะได้เป็นตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ จากล้อเลียนก่อนเลย
อ่า
ทำเพจล้อเลียนเพื่อนนะทำวาดรูปล้อเลียนเพื่อนจนมากลายเป็นที่
อืม
ทำการ์ตูน
สร้างรายได้ด้วยนะ
สร้างรายได้ด้วยโอ้โหสร้างรายได้นะครับเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ
<chuckles> อืม
ใครอยากเรียนรู้ก็มาที่นี่ได้นะครับที่ไหนครับคุณหนิง
มาที่บ้านพี่เขาสิคะ
ที่บ้านมีเขานะครับที่เราแนะนำไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับ
ติดต่อมาได้เลยที่เราแนะนำไว้ ใช่หรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็ตามที่พี่เขาบอกนะคะ www.facebook.com/dollar
ใช่ครับเบอร์โทรเราก็จำไม่ได้ครับอยู่ด้านล่างครับ
นะ <laughs>
นะครับเบอร์โทรเราจำไม่ได้นะครับเพราะยาวครับผมจำเบอร์โทรเราก็ได้ครับเบอร์โทรผมอย่าโทรมาเหมือนพี่เขาครับโทรเรื่องอื่นได้ครับแต่เรื่องกลางคืนอย่าโทรมานะครับของผมมันลำบากเอาละครับคุณหนิงวันนี้เราก็
เอาเบอร์โทรเราไปเองกันเนี่ย <laughs> นะ แล้ว พามาเรียนรู้เยอะแล้วแล้วครั้งหน้านะบอลจะพาไปไหนอืม
จะพาไปที่ไหน ติดตามเราสองคนได้หรือว่าในแฟนเพจเรานะครับว่าหากให้เราไปที่นี่เฮ้ยคุณหนิงคุณบอลเรามีที่นี่
อืม อืม
พาไปเลยพาเราไปชวนเราไปเดี๋ยวเราจะไปให้นะครับแต่ภายในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับต่างจังหวัดเรายังไม่สามารถที่จะทำได้แต่
ได้ <laughs> นะคะ
ถ้ากรุงเทพหมดแล้วเราจะไปต่างจังหวัด
อ่า
โอเคไหมโอเคค้รับเอาครับคุณหนิง
ได ติดต่อพวกเราได้ที่ www.facebook.com/bangkoktv ไง
ถูกต้องนะครับนะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามเราสองคนทุกวันเวลาเดิมทางช่อง Bangkok TV ในเครือของเจริญเคเบิลทีวี
ครับผม
นะ
แล้ววันนี้เราสองคนก็ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่
ไปทำ
อาทิตย์หน้านะครับผมอังคารหน้าไม่ใช่อาทิตย์อังคารหน้านะครับ
อืม ได้
โอเคครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันไปสั่งตุ๊กตาให้ตัวหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
จบลงไปแล้วครับในวันนี้ ใครนะครับสนใจอยากจะสั่งทำตุ๊กตาของ Doller นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะติดต่อมายังไง เพียงคุณผู้ชมรับชมรายการของเราย้อนหลัง ก็จะรู้ถึงรายละเอียดต่างๆ ของสถานที่แห่งนี้ได้อย่างง่ายดายสำหรับครั้งหน้า เราจะไปที่ไหน เราจะเจออะไร คุณผู้ชมต้องติดตามชมพวกเรา let's go สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ